สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณภพรดาศรี ครูโรงเรียนบ้านโพนยาง วันนี้จะพาทุกท่านเยี่ยมชมห้องเรียนคุณภาพ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง เชิญรับชมได้แล้วค่ะ
ค่ะข้อมูลพื้นฐานนะคะก็จะมีป้ายชั้นเรียนนะคะชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งแล้วก็ป้ายชื่อคุณครูประจำชั้นนะคะก็คือคุณครูลิสาประกอบเสียงและคุณครูณภาพรดาศรีค่ะ มีป้ายสถิติการมาเรียนของนักเรียนทุกวันค่ะ มีการวัดและแสดงข้อมูลสถิติน้ำหนักและส่วนสูงของนักเรียนทุกเดือนค่ะ มีป้ายแสดงข้อมูลสมาชิกประจำชั้นเรียนและคุณครูประจำชั้นค่ะ มีมุมส่งเสริมการอ่านซึ่งนักเรียนจะใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ในการมาศึกษาค้นคว้า มีมุมสืบค้นโดยใช้ระบบ ไอ ซี ที และแบบบันทึก มีสื่อการเรียนรู้ที่จัดหาไว้เพื่อพัฒนาผู้เรียนค่ะ มีมุมเกมการศึกษาซึ่งนักเรียนสามารถใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ในการเรียนรู้ค่ะ มีการตกแต่งห้องเรียนอย่างเหมาะสมซึ่งมีสัญลักษณ์ของชาติ ศาสนาและพระมหากษัตริย์ค่ะ มีป้ายคำขวัญประจำห้องเรียน ซึ่งมีเนื้อหาทั้งภาษาอังกฤษและภาษาไทยค่ะ มีมุมข้อตกลงในห้องเรียนค่ะ มีที่แขวนแก้วน้ำและมุมแปรงฟันค่ะ มีชั้นวางรองเท้าซึ่งนักเรียนจัดรองเท้าไว้อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยค่ะ มีการจัดโต๊ะครูและโต๊ะนักเรียนอย่างเรียบร้อยเหมาะสมค่ะ มีแสงสว่างที่เพียงพอ ไม่มีเสียงรบกวนผู้เรียน ไม่มีกลิ่นรบกวนผู้เรียนค่ะ มีที่เก็บเครื่องมือทำความสะอาดอย่างเรียบร้อยและสวยงามค่ะ มีมุมประสบการณ์ที่นักเรียนมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมค่ะ มีป้ายนิเทศตามกลุ่มสาระการเรียนรู้ค่ะ มีป้ายนิเทศแสดงผลงานของนักเรียนค่ะ มีป้ายนิเทศให้ความรู้ทันข่าวทันเหตุการณ์ค่ะ มีป้ายบุคคลสำคัญที่นักเรียนควรทราบค่ะ มีนาฬิกาประจำห้องเรียนที่ใช้ได้ค่ะ มีตารางสอนและตารางเรียนในห้องเรียนค่ะ มีปฏิทินปีปัจจุบันค่ะ มีเครื่องเล่น วี ซี ดี สื่อเทคโนโลยีที่จำเป็นและเหมาะสมค่ะ มีตู้เก็บสื่อวัสดุอุปกรณ์ที่เหมาะสมค่ะ มีตารางเวรรับผิดชอบทำความสะอาดทุกวันค่ะ มีสมุดบันทึกความดีของนักเรียนค่ะ ฝึกนิสัยการออมเงินโดยมีบันทึกรับส่งเงินฝากออมทรัพย์นักเรียนทุกวันค่ะ มีการนำวัสดุที่ใช้แล้วกลับมาประยุกต์ใช้อีก มีการใช้สื่ออุปกรณ์การเรียนอย่างประหยัดค่ะ มีการนำเสนอผลงานของนักเรียนในระดับห้องเรียน และการนำเสนอผลงานของนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษาศรีสะเกษเขตหนึ่งค่ะ มีการนำเสนอผลงานของคุณครูทั้งระดับกลุ่ม ซี อี โอ และระดับเขตพื้นที่การศึกษาศรีสะเกษเขตหนึ่งค่ะ มีการนำเสนอผลงานของครูและนักเรียนที่มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องค่ะ